ทองแดง ทองแดงรู้สึกเป็นยังไงนอนตากแดดทั้งวันเลยเนี่ยฮะ ทองแดงเป็นอะไร นอนตากแดดทั้งวันเลย เป็นไรฮะ ทองแดงเป็นอะไรทำไมตากแดดทั้งวันวันนี้นอนตากแดดนี่เป็นยังไง ฮะหนูรู้สึกว่าเป็นยังไงหรอ ไม่สบายหรอหนาวหรือยังไง ทองแดง เป็นไร ไม่สบายเหรอ นอนตากแดดทั้งวันนี่เป็นอะไร ไหนเป็นไงเป็นอะไร เป็นอะไรฮะ เป็นอะไรแดดร้อนเนี่ย แดดร้อนขนาดนี้มานอนแบบนี้เนี่ยมันเป็นยังไง มันหนาวแล้วมันไม่สบายหรือมันเป็นยังไงหืม ทองแดง ทองแดง ทองแดงลุกขึ้นสิทองแดงลุกขึ้นดูหน่อยสิเป็นอะไร มันหนาวหรือมันเป็นยังไงมันเป็นไข้หรือยังไงฮะ ทองแดง ตากแดดทั้งวันเลยเนี่ย ตากแดดตั้งแต่เช้าจน4 โมง 5 โมงเลยเนี่ย